จังหวัดบึงกาฬจัดพิธีบำเพ็ญกุศลสัตตมวารครบเจ็ดวัน ถวายพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่วัดโชติรสธรรมากร อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ นายนครศิริปริญญานันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลสัตตมวาร ครบเจ็ดวัน ถวายพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยได้รับความเมตตาจากพระวชิรศาสนคุณ หรือหลวงปู่พวนชุตินทโร เจ้าคณะจังหวัดบึงกาฬฝ่ายธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดเนินแสงทองเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมคณะสงฆ์รวมสิบรูป โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและประสบนิกรทุกหมู่เหล่าร่วมในพิธี โดยประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย แล้วกราบถวายบังคมพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เข้าร่วมพิธียืนถวายความเคารพ เจ้าหน้าที่อาราธนาพระปริตร พระสงฆ์สมณศักดิ์สิบรูป สวดพระพุทธมนต์ เจ้าหน้าที่ลาดผ้าขาวรองโยง แล้วลาดพระภูษาโยง ประธานในพิธีทอดผ้าไตร พระสงฆ์ทั้งนั้นสดับปกรณ์ พระสงฆ์อนุโมทนา ประธานในพิธีกรวดน้ำ เจ้าหน้าที่นิมนต์พระสงฆ์สมณศักดิ์สิบรูป ลงจากอาสนะสงฆ์ เจ้าหน้าที่นิมนต์พระภิกษุองค์แสดงพระธรรมเทศนา และพระสงฆ์จตุรวรรคที่สวดพระธรรมคาถา ขึ้นนั่งอาสนะสงฆ์ ประธานในพิธีจุดเทียนดูหนังสือเทศน์ แล้วจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาธรรม ประธานในพิธีจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย สำหรับพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระภิกษุที่จะแสดงพระธรรมเทศนาขึ้นนั่งธรรมาสน์ เจ้าหน้าที่อาราธนาศีล พระสงฆ์ให้ศีล เจ้าหน้าที่อาราธนาธรรม พระภิกษุแสดงพระธรรมเทศนา เจ้าหน้าที่นิมนต์ลงจากธรรมาสน์มานั่งอาสนะสงฆ์เดิม ประธานในพิธีจุดธูปเทียนหน้าหีบพระอภิธรรม พระสงฆ์จตุรวรรคสวดคาถาธรรมบรรยาย ประธานในพิธีประเคนเครื่องไทยธรรม บูชากัณฑ์เทศน์ แด่พระภิกษุองค์แสดงพระธรรมเทศนา ประธานในพิธีประเคนเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์จตุรวรรคที่สวดคาถาธรรมบรรยาย เจ้าหน้าที่ลาดผ้าขาวรองโยง แล้วลาดพระภูษาโยง ประธานในพิธีทอดผ้าไตร พระสงฆ์ทั้งนั้นสดับปกรณ์ พระสงฆ์อนุโมทนา ประธานในพิธีกรวดน้ำ ประธานในพิธีกราบลาพระรัตนตรัย กราบลาประธานสงฆ์ กราบถวายบังคมพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสร็จพิธี สำหรับการบำเพ็ญกุศลสัตตมวาร เจ็ด วัน จัดขึ้นเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในวาระครบ เจ็ด วัน แห่งการสวรรคต นับตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นมา โดยมีการนิมนต์พระสงฆ์จำนวน สิบ รูป สวดพระพุทธมนต์ ทั้งนี้กระทรวงวัฒนธรรมและทุกจังหวัดทั่วประเทศ เตรียมจัดพิธีบำเพ็ญกุศลครบ สิบห้า วัน ห้าสิบ วัน และ หนึ่งร้อย วันแห่งการสวรรคตอย่างสมพระเกียรติ และประชาชนทั่วประเทศจะได้ร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
เป็นพิเศษ